สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะถือเป็นคลิปพิเศษ เราจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดาวพระเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่มีความสำคัญอย่างมากต่อแต่ละลัคนาราศีค่ะ ดาวพระเสาร์จะโคจรมาร่วมกันกับดาวพระราหู มาเจอกันที่บ้านเรือนของดาวพระราหูนะคะ ซึ่งดาวพระราหูอย่างที่เราทราบกันดีว่า ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งมากที่สุดนั่นก็คือเป็นเกษตราธิบดีอยู่แล้ว และดาวพระเสาร์ก็จะมาร่วมสมทบ ในทางโหราศาสตร์เชื่อว่าดาวพระเสาร์และดาวพระราหูนั้นเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ค่ะการโคจรมาเจอกันของทั้งดาวพระเสาร์และดาวพระราหูถือเป็นปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่ค่ะ จะนำมาซึ่งนวัตกรรมความเจริญก้าวหน้า ความรุ่งเรืองให้กับแต่ละลัคนาราศีโอกาสที่ดาวพระเสาร์และดาวพระราหูจะมาอยู่ร่วมกัน ร่วมเรือนเดียวกันถือว่าหาได้ยากมากๆนะคะ ในหนึ่งชีวิตของคนเราที่เกิดมา อาจจะได้เจอเพียงหนึ่งครั้ง หรือสำหรับบางคนก็อาจจะไม่ได้เจอเหตุการณ์เหล่านี้เลยก็ว่าได้ ปรากฏการณ์ที่ดาวพระเสาร์และดาวพระราหูที่ได้โคจรมาร่วมกัน เคยเกิดมาแล้วในช่วงปีพุทธศักราช 2419 นับว่าเป็นระยะเวลาที่ผ่านมาแล้วประมาณ 150 ปีค่ะ และในครั้งนี้ที่ดาวพระเสาร์กับดาวพระราหูจะโคจรมาร่วมกัน จึงถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่อย่างมาก การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงความเจริญก้าวหน้าหรือนวัตกรรม ย่อมมีเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เรามาเช็คกันไปในแต่ละลัคนาราศีนะคะ ว่าคุณจะได้รับอิทธิพลจากการที่ดาวพระเสาร์และดาวพระราหูมาร่วมกันอย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกุมค่ะ ในช่วงวันที่ 23 สิงหาคม ปี 2568 ไปจนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ปี 2569 มีจุดเปลี่ยนที่สำคัญอย่างมากต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมนั่นก็คือดาวพระเสาร์ได้ทำการโคจรถอยหลังหรือโคจรพักองศามาร่วมกันกับดาวพระราหู ซึ่งณปัจจุบันนี้นะคะ ดาวพระราหูโคจรสถิตอยู่ที่ราศีกุม ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งมากที่สุดนั่นก็คือเป็นเกษตราธิบดี และในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นดาวพระเสาร์ก็จะโคจรเข้ามาสมทบทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมค่ะ ดาวพระเสาร์และดาวพระราหูในทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ค่ะเมื่อโคจรมาทับลัคนาราศีเกิดเมื่อโคจรมาร่วมกันอยู่ในภพเรือนเดียวกันก็ย่อมนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่และก็ส่งผลต่อในอนาคตของชาวลัคนาราศีกุมอย่างเห็นได้ชัดนะคะดาวพระราหูถือเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวส่วนดาวพระเสาร์ก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีกุมถ้าเราจะพูดถึงในแง่มุมของตัวตนความรู้สึกนึกคิดของชาวลัคนาราศีกุมกันก่อนนะคะการที่ดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนวินาศโคจรกลับมาร่วมกันกับดาวพระราหูดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณในช่วงนี้มันเป็นจังหวะที่ตัวคุณจะต้องฟื้นตัวค่ะหรือจะต้องมีการเปลี่ยนผ่านจะต้องมีการเปลี่ยนเส้นทางชีวิตจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะบางคนเปลี่ยนแปลงมากบางคนเปลี่ยนแปลงน้อยก็ย่อมแตกต่างกันไปตามพื้นดวงชะตาของแต่ละคนแล้วก็ย่อมแตกต่างกันไปตามจังหวะลีลาชีวิตของแต่ละคนด้วยนะคะดาวพระเสาร์หมายถึงอดีตหมายถึงวิบากกรรมหมายถึงความซ่อนเร้นความลับและหมายถึงระเบียบวินัยด้วยนะคะเมื่อโคจรเข้ามาปะทะกับดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณมันก็จะส่งผลในแง่มุมของตัวตนบุคลิกคุณอาจจะมีการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์การดำเนินชีวิตใหม่ๆของตัวคุณก็ได้หรืออาจจะมีการจบจากเรื่องราวเก่าๆบริบทเก่าๆเพื่อเริ่มต้นเข้าสู่เรื่องราวใหม่ๆในชีวิตของคุณก็ได้ค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะนำพาไปสู่ชีวิตใหม่แนวทางใหม่วิถีคิดใหม่พันธกิจใหม่ๆในชีวิตของชาวลัคนาราศีกุมดาวพระราหูยังเป็นดาวที่ให้ผลในแง่มุมของความทะเยอทะยานในแง่มุมของการเสี่ยงและก็ในแง่มุมของความมั่งคั่งร่ำรวยด้วยนะคะเวลาที่ดาวคู่มิตรใหญ่ทั้งสองดวงนี้โคจรมาทับลัคนาราศีเกิดมันก็จะเป็นจังหวะเวลาที่ชาวลัคนาราศีกุมจะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆอย่างมากมายค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมคุณอาจจะมีการเปลี่ยนระบบความคิดของตัวคุณเองนะคะจากเดิมที่คุณเคยคิดว่าทำเท่านี้ก็เพียงพอแล้วทำเท่านี้ก็อยู่ได้แล้วมีกินมีใช้แล้วต่อไปนี้คุณอาจจะไม่ได้คิดเหมือนเดิมค่ะมันอาจจะมีอะไรบางอย่างเข้ามากระตุ้นให้คุณต้องทำสิ่งใหม่ให้คุณต้องหาหนทางใหม่ๆให้คุณได้เจอกับลู่ทางใหม่ๆในการทำงานในการสร้างเงินสร้างรายได้หรือสร้างอาชีพจนสามารถนำมาซึ่งการพลิกฐานะหรือยกระดับชีวิตของตัวคุณเองได้ค่ะดาวคู่นี้โคจรมาเจอกันถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดานะคะเกิดขึ้นมาแล้วในรอบ150 ปีดังนั้นชาวลัคนาราศีกุมเรื่องราวใดที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมเทคโนโลยี AI การเงินดิจิตอลสมองกลหรือแม้แต่ความรู้เหนือธรรมชาติมันก็จะมีเกณฑ์เข้ามามีส่วนร่วมกับชีวิตของคุณอย่างแน่นอนค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมอาจจะได้มีการปฏิรูปปฏิวัติในเรื่องของการงานหรือแม้แต่การใช้ชีวิตในด้านต่างๆและการที่ดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนวินาศโคจรมาทับลัคนาราศีเกิดคุณอาจจะได้ไปเกี่ยวข้องกับงานออนไลน์สื่อโซเชียลมีเดียงานเบื้องหลังหรืองานที่ต้องทำเป็นระบบระเบียบมีการวางโครงสร้างขนาดใหญ่เกิดขึ้นนะคะในช่วงนี้มันอาจจะเหนื่อยหน่อยค่ะขอให้ชาวลัคนาราศีกุมทนต่อความเหนื่อยยากลำบากเพราะถ้าหากคุณผ่านพ้นช่วงเวลาเหนื่อยยากลำบากนี้ไปได้ชีวิตของชาวลัคนาราศีกุมก็จะพบเจอกับความสดใสและเจอกับความก้าวหน้าอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวค่ะบางครั้งบางทีมันอาจจะนำมาซึ่งความเครียดความวิตกกังวลต่างๆนานาให้แก่ชาวลัคนาราศีกุมนะคะสมัยก็ต้องขอบอกว่าจังหวะนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆขอให้คุณสู้ขอให้คุณอย่าถอยหยุดพักได้บ้างแต่อย่าหยุดเดินค่ะชาวลัคนาราศีกุมคะพลังของดาวพระเสาร์และดาวพระราหูที่โคจรมาสถิตทับลัคนาราศีเกิดของคุณนั้นมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังในแง่มุมของสุขภาพนะคะเพราะดาวพระเสาร์ก็ถือว่าเป็นดาวบาปพระเคราะห์เป็นดาวโทษทุกข์เป็นดาวเก่าดาวแก่ค่ะเมื่อโคจรมาทับลัคนาราศีเกิดให้ชาวลัคนาราศีกุมระมัดระวังโรคเรื้อรังภูมิแพ้การนอนไม่หลับความกังวลความเครียดต่างๆนานาเพราะฉะนั้นต้องพยายามปล่อยวางค่ะอย่าไปยึดติดกับเรื่องราวใดเรื่องราวหนึ่งมากจนเกินไปมันอาจจะเป็นพันธนาการที่ผูกมัดตัวคุณไปอย่างยาวๆเลยก็ได้ ถ้าเราจะพูดถึงในแง่ของการทำงานนะคะชาวลัคนาราศีกุมจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงค่ะบางคนเปลี่ยนจากพนักงานสู่เจ้าของบริษัทบางคนนะคะก็อาจจะมีรายได้เสริมรายได้เพิ่มจากช่องทางอาชีพใหม่ๆหรือบางคนอาจจะได้เปลี่ยนสายงานค่ะจากเดิมที่ทำงานอยู่สายการเงินก็มีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนไปสายสุขภาพหรือสายแฟชั่นอย่างนี้เป็นต้นและที่สำคัญนะคะการที่ดาวใหญ่ทั้งสองดวงโคจรมาทับลัคนาราศีเกิดชาวลัคนาราศีกุมควรจะมีการเปลี่ยนบุคลิกเปลี่ยนรูปลักษณ์เสื้อผ้าที่คุณสวมใส่ก็ควรที่จะเปลี่ยนแปลงไปบ้างหรือบางคนจากผมยาวก็อาจจะมีการตัดผมสั้นเพื่อรับโชคชะตาเพื่อเสริมบุคลิกให้กับตัวเองก็ได้ชาวลัคนาราศีกุมคะในช่วงนี้อย่าไปสนใจกรอบเดิมๆที่คุณจมอยู่ค่ะอะไรก็ตามที่เป็นพันธนาการผูกมัดตัวคุณเป็นตัวฉุดรั้งคุณไม่ให้คุณเจอกับความก้าวหน้าให้ละทิ้งสิ่งเหล่านั้นค่ะแล้วก็พยายามหาสิ่งใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมให้ได้หรืออาจจะเป็นการตัดความสัมพันธ์เก่าๆในอดีตที่มันเป็น toxic เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ส่งเสริมตัวคุณแล้วก็มองหาความสัมพันธ์ใหม่ๆที่จะคอยเกื้อกูลกันในอนาคตจะดีกว่านะคะชาวลัคนาราศีกุมต้องรู้จักเลือกคบคนค่ะพยายามเลือกคบคนที่จะนำพาตัวคุณไปสู่ความเจริญก้าวหน้าเลือกคบคนที่มีพลังงานดีจิตใจดีคิดดีและมองการไกลอย่าพยายามคบคนที่คิดลบหรืออาจจะมองโลกในแง่ลบจนเกินไปนะคะ ในจังหวะที่ดาวใหญ่ทั้งสองดวงโคจรมาทับลัคนาราศีเกิดแบบนี้คุณจะโดดเด่นมากในงานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์การทำออนไลน์อย่างเช่นยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์หรือบล็อกเกอร์ต่างๆนะคะก็จะมีความก้าวหน้าอย่างมากเลยทีเดียวหรือชาวลัคนาราศีกุมคุณอาจจะมองถึงชีวิต slow life ค่ะมีการวางแผนโมเดลชีวิตใหม่จากที่เคยอยู่ในตัวเมืองใหญ่ก็อาจจะอยากย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดใช้ชีวิต slow life สร้างรายได้จากออนไลน์สร้างรายได้จากการสอนใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายแต่มีความสุขมากขึ้นเหตุการณ์เหล่านี้ก็เกิดขึ้นกับคุณได้เช่นเดียวกันนะคะในช่วงที่ดาวใหญ่โคจรมาทับลัคนาราศีเกิดมีเกณฑ์นะที่ชาวลัคนาราศีกุมหลายคนหลายท่านจะได้มุ่งเข้าสู่ธรรมะมุ่งเข้าสู่การฝึกจิตฝึกใจหรือมีการเดินทางไกลเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวคุณเองเช่นมีการเดินทางไปเพื่อทำงานไปอยู่ต่างประเทศหรือออกไปหาประสบการณ์ในการเขียนหนังสือไปเปิดโลกกว้างอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ในช่วงวันที่ 23 สิงหาคมปี 2568 ไปจนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ปี 2569 นี่คือการเริ่มต้นของภารกิจชีวิตใหม่ที่จะส่งผลอย่างลึกซึ้งและอาจจะเปลี่ยนวิธีที่คุณเป็นอยู่ไปอย่างตลอดกาลแม้ว่าดาวพระเสาร์จะอยู่ในฐานะดาวเจ้าเรือนวินาศอาจจะทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยวว่างเปล่าหรือหลงทางในบางช่วงแต่พลังของดาวพระราหูที่เป็นเกษตราธิบดีก็จะช่วยผลักดันตัวคุณขึ้นมาจากความมืดและพาตัวคุณไปสู่ความสว่างอย่างที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมชาวกุมท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ